ผัวบังเอิญเจอแฟนเก่าของเมีย ยิ่งมองยิ่งคุ้นหน้า เกิดระแวงลูกชายวัย สิบเก้า ปี ไม่ใช่ลูกขอตรวจ ดี เอ็น เอ ถึง สาม รอบ เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานเรื่องราวสุดดราม่าของครอบครัวชาวจีนครอบครัวหนึ่ง หลังจากผู้เป็นพ่อเซิงหยูหมิงอายุ สี่สิบหก ปี เดินทางไปทำธุรกิจ และบังเอิญพบแฟนเก่าของภรรยา ซึ่งเมื่อเขายิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกว่าใบหน้าของอีกฝ่ายคุ้นเคยมาก เพราะคล้ายคลึงกับลูกชายวัย สิบเก้า ปีของเขาเอง เรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนจะมาเล่าให้ฟังกันครับ โดยเซิงหยูหมิงกล่าวนะครับว่าเมื่อ สิบเก้า ปีก่อน เขาได้พบกับซิ่วเหมยผู้เป็นภรรยา และตกหลุมรักเธอในทันทีตั้งแต่แรกเห็น โดยซิ่วเหมยเคยมีแฟนมาก่อนหน้านี้ แต่ต้องเลิกกันเพราะครอบครัวคัดค้าน ซึ่งเรื่องดังกล่าวคนในหมู่บ้านต่างรู้เรื่องนี้กันทั้งหมด อย่างไรก็ตามนะครับ เซิงหยูหมิงไม่ได้สนใจเรื่องดังกล่าว และตามจีบซิ่วเหมยอย่างหลงไหล ทั้งสองแต่งงานกันหลังจากคบกันได้สามเดือน ทั้งคู่ไม่รังเกียจความยากลำบากและความเหนื่อยล้า พวกเขาทำกิจการฟาร์มหมูจนเจริญรุ่งเรือง หลังจากแต่งงานมาสามปี พวกเขาสร้างบ้านไม้สามชั้นหลังเล็กๆ สำหรับครอบครัว ด้วยความพยายามของพวกเขาเอง ชิวเหมยมีนิสัยอ่อนโยน มีน้ำใจ และกตัญญูต่อพ่อแม่สามี เพื่อนบ้านต่างยกย่อง และปฏิบัติต่อญาติและเพื่อนของเธอเป็นอย่างดี หลังจากแต่งงานทั้งคู่มีลูกชายหนึ่งคนและลูกสาวหนึ่งคน ขณะที่เซิงผังลูกชายวัย สิบเก้า ปีของเขา ยิ่งโตมายิ่งหล่อเหลา เขาเชื่อฟังพ่อแม่ แถมยังกตัญญูสุดๆ เมื่อต้องบริหารฟาร์มของครอบครัว โดยทั่วไปแล้วชีวิตของพวกเขาถือว่าเติมเต็ม และเป็นที่ชื่นชมอย่างมากจากหลายๆคน กระทั่งเมื่อสามเดือนที่แล้ว เมื่อเซิงหยูหมิงเข้ามาในเมือง เขาบังเอิญพบกับชายแปลกหน้าคนหนึ่ง แต่ใบหน้าของเขาดูคุ้นเคยมาก หลังจากพยายามนึกอยู่พักหนึ่ง เซิงหยูหมิงก็นึกออกว่าชายคนนั้นคือแฟนเก่าของภรรยาที่เพื่อนบ้านลือกันก่อนหน้านี้ แต่ที่น่าสังเกตนะครับ ยิ่งเขามองดูอดีตแฟนของภรรยา เขาก็ยิ่งรู้สึกเหมือนลูกชายอายุ สิบเก้า ปีของเขา ใบหน้าดูคล้ายกันมากขึ้นเรื่อยๆ เซิงหยูหมิงยังสังเกตว่ามีไฝที่หลังหูของอีกฝ่าย และบังเอิญที่เซิงผังก็มีไฝในตำแหน่งนี้ด้วย นั่นทำให้ชายวัย สี่สิบหก ปี สงสัยว่าลูกชายน่าจะไม่ใช่ลูกของเขา หลังจากกลับบ้าน เซิงหยูหมิงยืนยันที่จะตรวจ ดี เอ็น เอ ความเป็นพ่อกับลูกชาย ที่เขาเลี้ยงดูมา สิบเก้า ปี แต่หลังจากผลตรวจออกมา เซิงหยูหมิงกลับไม่พอใจ ทั้งที่ผลตรวจออกมาชัดเจน ว่าลูกชายของเขามีสายเลือดตรงกัน แต่เมื่อคิดถึงรูปแฟนเก่าของภรรยา เขาก็ไม่อยากเชื่อภรรยาของเขา เซิงหยูหมิงตัดสินใจทำการตรวจ ดี เอ็น เอ ครั้งที่สอง แต่ผลลัพธ์ก็ยังคงเหมือนเดิม แต่เมื่อนึกย้อนกลับไปตอนที่ภรรยาของเขารู้จักเขา และตั้งท้องได้เพียงหกเดือนก็คลอด เขาก็รู้สึกว่าจำเป็นต้องตรวจเลือดเป็นครั้งที่สามจริงๆ แต่ในครั้งที่สามนี้นะครับ ลูกชายของเขาปฏิเสธออกมาตรงๆ เพราะรู้สึกอับอายที่พ่อไม่ไว้ใจแม่ และที่สำคัญมันไม่มีเหตุผลเลย แม้ว่าทุกคนรวมถึงพ่อแม่ของเขา ภรรยา ลูก และแม้แต่เพื่อนบ้านจะคัดค้าน แต่เซิงหยูหมิงก็ยังยืนยันว่าเซิงผังไม่ใช่ลูกชายแท้ๆของเขา เพื่อเป็นการพิสูจน์เซิงหยูหมิงยังเผชิญหน้ากับนักข่าวที่เข้าร่วม โดยโน้มน้าวให้ครอบครัวของเขาตรวจ ดี เอ็น เอ อีกครั้ง โดยเซิงหยูหมิงกล่าวนะครับว่าเขาต้องการพิสูจน์ว่าภรรยาของเขาโกหก อยากให้เธอยอมรับความผิดพลาดและขอโทษเขา ในท้ายที่สุดภรรยาบอกว่าจะยอมให้ตรวจ ดี เอ็น เอ ครั้งที่สามได้ แต่ถ้าผลยังเหมือนเดิม เซิงหยูหมิงต้องจ่าย ห้าแสน หยวน หรือประมาณ สองล้านห้าแสน บาท และโอนกรรมสิทธิ์ฟาร์มให้เขา เมื่อได้ยินแบบนั้นเซิงหยูหมิงก็เริ่มลังเลใจ แม้ว่าเขาจะไม่ต้องการโอนทรัพย์สินของเขา แต่เขาก็ยังต้องการที่ทำการทดสอบ การกระทำของเซิงหยูหมิงทำร้ายจิตใจของภรรยาและลูกของเขาอย่างมาก ในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจย้ายออก และตัดความสัมพันธ์กับชายหัวโบราณคนนี้ จากที่เดิมทีมีครอบครัวที่มีความสุข แต่เซิงยูหมิงทำลายทุกอย่าง เพียงเพราะเขาไม่ไว้วางใจภรรยาของเขา ขณะที่แม่ของเซิงยูหมิงก็ยังบอกว่า เธอก็ไม่เข้าใจว่าลูกชายของเธอคิดอะไรอยู่เหมือนกัน ท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่าเรื่องราวของชายรายนี้ ที่สงสัยว่าลูกที่ตัวเองเลี้ยงมากว่า สิบเก้า ปี ไม่ใช่ลูกชายของตนเอง เพราะหน้าคล้ายกับอดีตแฟนของภรรยา จนทำให้ครอบครัวต้องแตกแยกแบบนี้เป็นอย่างไรบ้าง ลองแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ดอท คอม ขอบคุณครับ